เรียบร้อยแล้วค่ะคุณไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขอเสียงปรบมือในงาให้กับคณะผู้นำเสียรด้วยค่ะ Obrigado. Obrigado. ฉันแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทยในภาพหัวใจเสมอม,มามทีมม่นี่เป็นไทยไม่เป็นไทยจึงรักระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมระเบ,บาดนี้ก็ยิ้มเท่าน้ำตา อธิบายเหตุผลนานาคนต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้เราทั้ทงทางเพื่อคงไทยด้วยธรรมะของกระราชาหวังให้เราชาวประชัญบานไม่เคยพักจุด สุดสุนใสเกร่อาจสว่างด้วยทางด้วยน้ำรักใครที่เมตตา ขอคำคำเพื่อคนไทยเพื่อเป็มาพอรา้ฉันต้อเปี่ยราะา้ไม่เคยาพจูกจนวันนี้ถึงช่วงนี้ทีรสงสาย